กระสงไง ลั่น กระสงไง เกือบประท่านครับ ไม่รุดหรอบ่นี่ โอ้เกือบมันหลุด นิดเดียวเอง นี่ครับเอา ตัวงามจ้ะครับใส่สวยครับ แต่พอลงไปเอาขาดรุดเลยแหละ ถือบินบินเนี่ย มันมานครับ สุดยอดเลยมือนี้เฮาเบิ่งปลาเฮาครับโอ้ย สุดยอดเลย ครับ มาเบิ่งผลงานคืนนี้เฮาครับโอ้สะอ้อนแห้ง มันมันจังเลยครับเบิ่งกี่ล่ะ มื้อนี้นี่เป็นปลาเกล็ดซะส่วนใหญ่เนาะพวกปลาเนื้ออ่อน ปลาเก่งไงปลาขาวไงครับเบิ่ง สุดยอดเลยครับมื้อนี้